เพชรตัดเพชรซีซั่น 2 ตอนใหม่ สัปดาห์นี้พบกับศิลปินรับเชิญสุดพิเศษ จิ้งหรีดขาววงเทวัญ
ชึงชึงตะลิติชึงอะชึงชึงตะลิติชึงอะชึงชึงตะลิติชึงอะจอจอจอสายเจาะไม่มีจุดจบจ้ะเฮ้เฮ้มา
กับการแข่งขันสุดเข้มข้นในโจทย์เพลงลูกทุ่งเครื่องไทยของกลุ่มเพชรสีชมพูที่ประกอบไปด้วยตูหลูชัชริน
ขอให้เขา รักเธอ เหมือนดังที่เธอรักเขา
พงษ์จักรพงศ์
ช่วยบอกล่วงหน้าสัก5-6 ปี ก่อนน้องไปมี
เฟิร์นชนิสลา
แม่ เรานี้ มีเพียงคนเดียว
คือทั้ง3คนพี่จิ้งหรีดขาวเขาเคยผ่านเข้ามาถึงรอบนี้ในซีซั่นที่แล้วแล้วไม่ได้ไปต่อตกรอบแต่ครั้งนี้เขามารวมกลุ่มเดียวกัน
และการตัดสินใจของกรรมการพิเศษศิรินทรานิยากร
แม่สุไม่มา แต่แม่ทาก็ไม่ใจอ่อนนะจ๊ะ
ถ้าเราเป็นกรรมการเราคิดเยอะมากเพราะว่าทำดีมาก
ถ้าจะเอาความผูกพันมาตัดสินตัดสินไม่ได้เลยเพราะว่า มันเหมือนพ่อกับลูก แต่วันนี้ครูก็พยายามทำหน้าที่ครูให้สมบูรณ์ที่สุด